Good morning, all students. Today is Wednesday, number 3 of November 2021 โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ กลุ่มที่เรียนออนไลน์อยู่บ้านนะครับ วันนี้มีวิชา subject Science นะครับ วิชาวิทยาศาสตร์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของอากาศบนโลกเรานะครับ ให้นักเรียนดูคลิปต่อไปนี้นะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจนะครับ และเปิดหนังสือเรียนเล่มนี้นะครับ ควบคู่กันไปด้วยนะครับ ในหนังสือเรียนก็จะเป็นเล่มที่2นะครับ ให้นักเรียนเปิดเล่มนี้แล้วก็ดูคลิปไปด้วยนะครับ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย Let's go.
ออกเดินทางสู่โลกอันกว้างใหญ่ สนุกสุดแสนดีใจท่องไปสุดขอบฟ้า ออกไปสำรวจทดลองสิ่งใหม่ไปเที่ยวกันดีกว่า ลิปดาและพอล่า จะพาไป
ตอนอากาศมาจากไหน เอ้ยทำไมวันนี้อากาศมันร้อนแบบนี้นะ
นั่นสิ ร้อนนะ
ว้ายว้าย
โอ้
ขับรถยังไงกันเนี่ยฝุ่นตลบไปหมดเลย
นั่นสิ
อยากไปอยู่ที่อากาศดีๆจังเลยอ่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้แย่ชะมัดเลย
แต่พอหน้าหนาว ลิปดาก็บ่นอีกว่าหนาวอะ แล้วแบบนี้อย่างไหนถึงจะเรียกว่าอากาศดีล่ะ อากาศจะร้อนจะหนาวมันก็แล้วแต่คนนี่นา
ถ้าลิปดาคิดว่าดี มันก็คืออากาศดียังไงล่ะ ถ้าไม่ก็คือไม่ดี
โอ้โห เอาแต่ใจไปไหมลิปดา
แล้วโพล่ารู้หรือว่า ยังไงถึงจะเรียกว่าอากาศดีอ่ะ
ก็ไม่รู้หรอก แต่เราไปถามคนที่รู้ก็ได้นี่นา สวัสดีครับอาจารย์กั๊กลุงเคน
สวัสดีค่ะอาจารย์กั๊กลุงเคน
อ้าว สวัสดีครับลิปดาโพล่า
สวัสดีจ้าลิปดาโพล่า
อาจารย์กั๊กกับลุงเคนกำลังจะไปไหนกันเหรอครับ
ลุงเคนเขามีสิ่งประดิษฐ์ใหม่ ก็เลยกำลังจะไปดูนะครับ
อาจารย์กั๊กไม่กลัวอันตรายเหรอคะ
ลิปดา พูดแบบเนี้ยลุงเสียนะเนี่ย
แต่ก็เป็นแบบนั้นเกือบทุกครั้งเลยนี่ครับ
ก็แค่เกือบอะนะ ไม่ใช่ทุกครั้งสักหน่อย
ฟังดูไม่น่าภูมิใจเลยนะคะ
อาจารย์กั๊กครับ พวกผมมีเรื่องสงสัยเลยอยากจะถามอาจารย์กั๊กนะครับ
ได้สิครับ สงสัยเรื่องอะไรกันเหรอครับ
เรื่องอากาศนะคะ โพล่าเขาสงสัยว่าอากาศดีหรือไม่ดี เราจะแยกแยะยังไงอะค่ะ
อ๋อ เรื่องนี้เอง งั้นเดี๋ยวเราเดินไปแล้วก็ฟังกันไปนะครับ เรื่องอากาศดีหรือไม่ดีเนี่ย ก่อนอื่นเราก็ต้องมาดูกันก่อนนะครับ ว่าอากาศน่ะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ถึงเราจะมองอากาศไม่เห็น แต่ความเป็นจริงแล้วในอากาศเนี่ยประกอบไปด้วย แก๊สหลายชนิดนะครับ ได้แก่แก๊สไนโตรเจนประมาณ78%แก๊สออกซิเจนประมาณ21%แก๊สอาร์กอนประมาณ0.93%แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์0.03% ครับ และก็ยังมีแก๊สอื่นๆอีกก็ประมาณ0.04% ซึ่งอากาศเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าสิ่งมีชีวิตทั้งหลายนะต้องอาศัยแก๊สเหล่านี้ในการดำรงชีวิต อย่างเช่น สิ่งมีชีวิตต้องหายใจออกซิเจนในการดำรงชีวิต หรือพืชต้องใช้คาร์บอนไดออกไซด์ในการสังเคราะห์แสงเป็นต้น ซึ่งเราสามารถวัดว่าอากาศดีหรือไม่ดีได้จากสิ่งที่ปะปนอยู่ในอากาศ นอกจากแก๊สที่จำเป็นนั่นเอง อากาศดีก็คือ อากาศที่ไม่มีฝุ่นละออง และไม่มีก๊าซพิษเจือปนอยู่ ส่วนอากาศเสียก็คือ อากาศที่มีฝุ่นละออง และมีก๊าซพิษเจือปนทำให้หายใจได้ลำบาก ระคายเคืองคอและตา เช่น อากาศเสียจากไอเสียรถยนต์ หรือจากโรงงานอุตสาหกรรม หรือควันจากไฟไหม้ หรือการเผาขยะเป็นต้นครับ
อ๋อ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจแล้วค่ะเป็นแบบนี้นี่เองอะลิปดาก็นึกว่า
เป็นแบบนี้นี่เองอะ
อากาศดีคืออากาศที่สบายไม่ร้อนไม่หนาวเกินไปซะอีกค่ะ
มันก็ไม่ผิดนักหรอกนะครับ เพราะว่าอากาศดีน่ะจะทำให้เราสดชื่นสบาย แต่เรื่องอากาศร้อนเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องของอากาศอย่างเดียวนะครับ
น่านับถือคนที่สร้างเครื่องปรับอากาศนะครับ ที่ทำให้เรามีอากาศเย็นสบายได้ทั้งปีเลย
โอ้โห <laughs> ถ้าแค่เครื่องปรับอากาศแล้วก็ลุงเองก็ทำได้ง่ายๆเลยนะ
จริงเหรอคะลุงเคน
จริงเหรอครับลุงเคน
แน่นอน ไม่เชื่อลุงจะทำให้ดูที่บ้านก็ได้เอาไหม อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ในการทำเครื่องปรับอากาศอย่างง่ายก็มีกระป๋องใบใหญ่ๆ หรือว่าถังชุดใบพัดติดมอเตอร์ แล้วก็ท่อขนาดพอเหมาะพอเหมาะ เริ่มต้นจากการนำกระป๋องมาเจาะที่ฝาเพื่อติดชุดใบพัดกับเจาะที่ตัวกระป๋อง เพื่อติดท่อปล่อยลมนำชุดใบพัดมาติดที่ฝา โดยกันใบพัดลงให้เป่าลมเข้าไปในกระป๋อง แล้วก็ติดให้แน่นไม่ให้มีช่องว่าง ส่วนที่ช่องด้านข้างก็ติดท่อสำหรับปล่อยลม แล้วก็ปิดไม่ให้มีช่องว่างเหมือนกัน เราก็ใส่น้ำแข็งไว้ในกระป๋องเท่านี้ ก็จะมีลมเย็นๆออกมาจากเครื่องปรับอากาศของเราแล้ว
โอ้โห
โอ้โห DIY
DIY ง่ายนิดเดียว
ง่ายนิดเดียว ขอบคุณค่ะลุงเคน
ขอบคุณครับลุงเคน
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกจ้า งั้นมาดูสิ่งประดิษฐ์ใหม่ของลุงกันได้แล้วนะ
หนูต้องไปซื้อของให้คุณแม่พอดีเลยล่ะค่ะ ไปก่อนนะคะ
ผมก็เหมือนกันครับไปก่อนนะครับ
อ้าวโอ้เดี๋ยวก่อนสิลิปดาโพล่าโอ้โห แม่ลิปดาโพล่าเนี่ยนะไวจริงๆเลย แล้วน้องๆทุกคนล่ะครับ คิดว่าอากาศเป็นยังไงบ้าง ถึงเราจะมองไม่เห็น แต่อากาศเนี่ยมันมีความสำคัญมากเลยนะครับ ประโยชน์ของอากาศมีมากมาย เช่น สิ่งมีชีวิตต้องใช้ออกซิเจนในการหายใจ พืชต้องใช้คาร์บอนไดออกไซด์ในการสังเคราะห์แสง ไฟใช้ออกซิเจนในการลุกไหม้ อากาศที่ห่อหุ้มโลก ช่วยป้องกันรังสีจากดวงอาทิตย์ และปรับอุณหภูมิของโลก ให้พอเหมาะพอเจาะกับการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย ซึ่งประโยชน์ของอากาศนี้มาจากสมบัติของอากาศครับ โดยอากาศมีตัวตน สัมผัสได้ มีอยู่ทุกหนทุกแห่ง จะมีสมบัติดังต่อไปนี้ 1. อากาศมีน้ำหนัก 2. และมีรูปร่างไม่แน่นอน เปลี่ยนแปลงไปตามอุณหภูมิ หรือความดัน หรือขึ้นอยู่กับภาชนะบรรจุ เช่นเดียวกับของเหลว 3. อากาศต้องการที่อยู่ 4. อากาศมีแรงดันทุกทิศทาง อากาศสามารถจะเคลื่อนที่ไปได้ทุกทิศทุกทาง และเมื่อได้รับแรงมาจะทำให้อากาศเคลื่อนที่ได้ และมีแรงดัน เป็นยังไงล่ะครับ เรื่องของอากาศน่ะน่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ ลองไปสำรวจกันดูไหมครับ สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา มีอะไรที่เกี่ยวกับอากาศ แล้วเราจะเอามาใช้ประโยชน์ยังไงกันได้บ้าง
โอเคครับ เป็นอย่างไรกันบ้าง ได้ชมคลิปเกี่ยวกับอากาศบนโลกไปแล้วนะครับ พยายามทำความเข้าใจนะครับ เพราะ teacher มีใบงานให้ทำดังต่อไปนี้นะครับ ใบงานนะครับเป็นดังนี้ อันดับแรกให้นักเรียนวาดภาพ การหมุนเวียนและความสำคัญของอากาศนะครับ พร้อมทั้งตอบคำถาม 5 คำถามนะครับ ภาพที่นักเรียนจะวาดลงไปนะครับคือภาพนี้นะครับ แล้วก็ให้นักเรียนทำความเข้าใจตอบคำถามมาให้ดีๆนะครับทำลงในสมุดวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ หน้าแรกวาดภาพหน้าที่2ตอบคำถามนะครับ หรือถ้านักเรียนคนไหนมีเครื่องปรินเตอร์นะครับ สามารถปริ้นใบงานนี้แล้วก็ทำลงใบงานได้เลยนะครับ อย่าลืมถ่ายรูปมาชัดๆนะครับ แล้วก็ตอบคำถามให้ถูกต้องนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ thank you very much นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย.